Go.
ในสกดปรากฏตัว เชเด แพทย์ปรากฏตัวแล้วเหรอเนี่ย ผิดตัวหรือเปล่า ดิสโก้ไปถมแพทย์กันโอ้ย ใครทายเนี่ย สวัสดีค่ะพบกับช่อง Mei ing kids channel วันนี้นะคะเราก็จะ มา พับกระดาษ เขาเรียกว่าแบบเป็นกระดาษปริศนา ที่มันเป็นอย่างเงี้ยทุกคน มาพร้อม ไปลุยกันเลยค่ะ Let's go. ตอนขั้นตอนแรกให้เราทำอย่างนี้ก่อนนะคะ ให้ทำเป็นเพชรสวยๆเลย มา ต่อขั้นตอนต่อไปให้เราทำเป็นแบบ ใครมีสติกเกอร์ก็แบบ เตรียมมาได้นะคะ เอามาทำนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะก็จะใช้แบบบางคนอ่ะตัดแบบกระดาษ6คูณ6 15คูณ15 20คูณ20 ก็ได้นะคะนี่ค่ะ เราได้แล้วนะคะ แต่สำหรับหนูของหนูเป็นแบบ20คูณ20 นะคะ นี่ค่ะได้แล้ว ต่อไปนะคะกางออกค่ะ กางออกทำเหมือนเดิมค่ะ แล้วอันนี้ถึงอันนี้นะคะ เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเราจะโชว์ให้ดูเลยนะคะ อาจจะยากนิด นิดเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวแบบบางคนอาจจะแบบยากแต่ว่าสำหรับหนูมันง่ายนะ มาเสร็จแล้วมันจะได้อย่างนี้ใช่ไหมคะพอกางเราพับอย่างนี้แล้วก็กางออกมาเสร็จแล้วนะคะ ให้เราทำเป็นแบบนี้ มันจะได้เพชรใช่ปะให้เราทำอย่างนี้ค่ะ แล้วก็พับอันนี้ถึงอันนี้ อันนี้ถึงอันนี้ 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 พับไปเลยค่ะ อ่ะ ถ่ายเลยค่ะ นี่นะคะ พับให้ถึงจุดเลยนะคะ นี่ พับให้ถึงจุดของมันเลยนะคะ จุดศูนย์กลาง คือจุดเริ่มต้นนะคะ ที่หนูมาพับกระดาษอันเนี้ย คือ YouTube ค่ะ บางคนอ่ะอาจไปดูในแบบ อาจจะไปดูแบบใน Google นะคะ ของหนูดูใน YouTube เอาเลยค่ะ พับกระดาษเขียนกระดาษอะไรเขาเรียกว่ากระดาษอะไรนะคะ แต่หนูเรียกว่ากระดาษต้องมนอะไม่รู้เป็นอะไรนะคะ <laughs> หนูเป็นแบบ ชอบคุยเรื่องแม่มดอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เรียกว่ากระดาษต้องมนค่ะ นี่นะเราจะได้อย่างนี้ค่ะ แล้วก็พับ เอ้ย แล้วก็ โชว์เอฟ ช่วย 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 ได้แล้วค่ะไม่ต้องช่วยตามหนูก็ได้นะคะ ไม่ <laughs> เป็นไรมันก็ทำได้เหมือนกันเนาะ มาต่อไป ให้เรากดตรงนี้หน่อยมันอาจจะมีทับกันบ้างนะคะของหนูมันทับกันนี่กดหน่อยนะ เสร็จแล้วพลิกไปด้านนี้นะคะมันจะได้ประมาณนี้แล้วอันเก่าคือหนูอ่ะถ่ายไป2ตอนแต่ตอนเก่าหนูลบไปแล้วเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าหนูอ่ะที่จริงมันต้องพับอย่างนี้ไปอีกแต่หนูไปแปะสติกเกอร์เลยเดี๋ยวสติกเกอร์เนี่ยหนูไปแปะสติกเกอร์นี้เลยมันยังมีรอยลอกอยู่เลยค่ะ นี่นะคะ นี่พับให้สี่มุมเลยนี่ เราจะได้เป็นแบบกระเป๋าตังค์อย่างนี้ นะถ้าเกิดมันมีทับกันก็กดแต่ว่ารอบนี้อาจจะเจ็บมือหน่อยนะคะไม่เป็นไรนะกดเพราะว่ามันจะกระดาษทิ่มบ้างอะไรบ้างนะคะนี่เราจะได้อย่างนี้ เสร็จแล้ว มันจะได้อย่างนี้ใช่ไหมคะข้างหลังให้เรา อย่างนี้แล้วก็ ใส่พับอย่างนี้ค่ะพับไปด้านนี้นะคะ เนี่ย ถ้าเกิดมันแบบพับไม่ได้แล้วให้เราเอานิ้วสอดไปหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ของหนูใช้กระดาษ A4 นะคะเพราะว่า นี่ได้ละเพราะว่า บ้านไม่มีค่ะ นี่นะได้แล้ว นี่ เกือบได้แล้วทุกคนใครทำได้แบบดีเยี่ยมกันเลยถือว่าเก่งนะ เพราะว่าขนาดหนูแบบพับเก่งๆยังไม่รอดเลยค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตอนหนูพับเสร็จเรียบร้อยกันเลยค่ะไปดูกันเลย let's go ได้แล้วค่ะนี่ เดี๋ยวเราขาดอะไรไปอย่างสองอย่างนะ อะไรนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะ ใช่แล้วค่ะ การแปะสติกเกอร์หรือว่าเขียนเลขนะคะ ถ้าใครแบบไม่มีสติกเกอร์ที่บ้านเราก็แบบเขียนเลขหรือว่าไม่ต้องเขียนเลยก็ได้นะคะ หรือว่าระบายสีอะไรก็ได้ตกแต่งอะไรเชิญเลยค่ะ เขียนคำศัพท์เขียนได้เลยนะคะ แต่ของหนูใช้เป็นติดสติกเกอร์นะคะ และอย่างที่สองนะคะคือเขียนคำศัพท์ข้างหน้ายังไม่มีคำศัพท์ยังว่างเปล่าอยู่เลย บางคนอาจจะใช้เป็นแบบกระดาษสีก็ได้นะ แล้วกระดาษสีไปวาดรูปวาดรูปวาดเลิกอะไรนั่นแหละค่ะ แต่เราจะเขียนคำศัพท์ได้ไง เราต้องแบบทำเหมือนเดิมนะคะ นี่ และหนูได้สร้าง และหนูได้กับ และหนูได้ทำหลายอันแล้วนะคะ แต่ว่าหนูลืมถ่ายคลิปตลอดเวลาเลยนะคะ มาแปะกันเลย ไม่ใช่แปะผิดนะคะ อันนี้เราไม่เล่นมุกนะคะ ของจริงนะคะ เราลืมจริงค่ะ นี่แปะลงไปเลย สวยมากค่ะทุกคน มันมีความน่ารักของมันอยู่แล้ว แล้วมันก็มาน่ารักขึ้นอีก น่ารักมากเลยนะคะ จะแปะกี่อันกี่อันกี่อะไรก็เชิญเลยนะคะ หนูแปะเยอะค่ะ นี่น่ารัก โอ้ย อันนี้ขาดไปหน่อย นี่นะคะ เดี๋ยวเราขอตัวไปเขียนก่อนนะ พอเขียนเสร็จแล้ว เราจะมาดูกันเลยค่ะ Let's go. เดี๋ยวอันนี้ EP 1 นะคะ เดี๋ยวเราจะไปแบบสอนวิธีการเล่น EP 2 อย่าลืมไปดูกันด้วยนะ แต่ตอนนี้หนูก็ต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ บ๊ายบาย ต้องเล่นอีกแล้วเนี่ย สั้นจัง